พี่ๆม.4ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย
ใช่
พี่อะไรดีนะ
มะม่วงไหม
หน้าตาแบบพวกพี่น้ำมันนะ ไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอก
เราไปเดินอยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน
อ๋อที่ชวนมาร้านนี้ทุกวันเพราะงี้นี่เอง
ขอสายคุณโชนค่ะ
ใช่ครับ
กูถามมึงจริง มึงชอบน้ำปะวะ
มาไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิ
เย็นนี้เจอกันนะคะ
ต่อจากเนี้ยน้ำอาจจะไม่ได้เจอพี่เขาตลอดชีวิตนะเว้ย จะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อ่ะ เพื่อนฝากมาให้